มาดูนะคะ รากเยอะมากเลยนะคะ เอาแช่น้ำไว้นะคะ ก็จะได้รากแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยายปานจะพามาดูดาวเรืองนะคะ วันนี้จะพาปลูกดาวเรือง แบบไม่ต้องใช้เมล็ดหว่านนะคะ อันนี้ยายปานใช้เมล็ดหว่านเอาไว้นะคะ นี่ เอาเก็บไว้ไหว้พระนะคะ พันธุ์ที่ยายปานเอามาปลูกนี่นะคะ ขึ้นง่าย ใช้เมล็ดแห้งเขานะคะ ที่ดอกเอามาหว่านไว้เขาก็ขึ้นแล้วค่ะ จีบดอกเล็กๆนะคะ จะซ้อนกันสวยค่ะ แล้วก็แบบนี้ก็จะเป็นช่อดอกเขาเป็นจีบซ้อนนะคะ มีหลายสีค่ะ ยายปานก็เอามาหว่านไว้ นี่ เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นสายพันธุ์แบบพื้นบ้านนะคะ แต่ดีนะคะ สายพันธุ์แบบพื้นบ้านของเราเนี่ยค่ะ เวลาเราออกไปไหว้พระนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ดอกเล็กนะคะ ดอกเล็กแต่ก็ไม่เล็กมากอะค่ะ ถ้าเราปลูกดีๆก็จะดอกใหญ่นี่ค่ะ เป็นจีบซ้อนสวย งามสีสดใสด้วยนะคะ สีเขาจะมีหลายสีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งสี มีหลายสีค่ะ ยายปานปลูกไว้หลายสีเลยนะคะ ดอกใหญ่นะคะ ที่ดอกใหญ่ๆที่เขาขายกันตามท้องตลาดนะคะ ก้านดอกเขานะคะ จะไม่ค่อยแข็งแบบนี้นะคะ อันนี้จะแข็งแรงมากเลยค่ะ ก้านดอกเขาชอบตรงนี้แหละ เวลาเรามัดไปไหว้พระนะคะ เขาจะไม่อ่อนนะคะ วันนี้นะคะยายปานจะพามาขยายพันธุ์แบบเราไม่ต้องใช้เมล็ดหว่านเลยค่ะ ยายปานจะเลือกนะคะ อันนี้ต้นสูงมาก ใหญ่มาก ต้นนี้จะสูงมากนะคะ ใบก็ใหญ่ด้วยค่ะ ยายปานก็จะตัดเลยนะคะ ตัดช่อเขาที่เขายังไม่ออกดอกนี่แหละ กำลังจะออกดอกตูมนะคะ ตัดเลย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ ที่เราไม่ต้องไปใช้เมล็ดหว่าน ถ้าเราต้องการใช้หลายกระถางนะคะ เราก็ตัดมาเยอะๆนะคะ ยอดของดาวเรืองเนี่ยค่ะ ต่อมานะคะยายปานเตรียมน้ำใส่แก้วเอาไว้แล้วค่ะ เรานะคะ แช่น้ำเอาไว้ก็ตัดใบล่างเขาออกค่ะ นะคะ ก็ได้ขนาดนี้ที่ยายปานแช่ไว้ นะคะ น้ำเปล่านะคะ ใส่แก้วเอาไว้หรือจะใส่ขวดเอาไว้นะ ตัดขวดแล้วก็ ใส่เอาไว้แบบนี้นะคะ จะรากเขาจะงอกออกมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ รากจะงอกออกมาแบบนี้เลย นี่ก็ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะ ที่ยายปานเอามาแช่ไว้ อาทิตย์นึงเขาก็งอกขึ้นมาแล้วนะคะ แต่งอกไม่ยาวค่ะ ปัก ที่เอามาแช่น้ำไว้นะคะ ตัดยอดเนี่ยแบบนี้นะคะ ตัดยอดแล้วก็ เอามาแช่น้ำไว้เป็นน้ำเปล่านะคะ เสียเวลาไปเพาะเมล็ดเขานะคะ แบบนี้เราเอาลงกระถางปลูกได้เลยค่ะ ส่วนที่เราตัดยอดแช่น้ำเอาไว้นะคะ เราก็เอาไว้ในที่ร่มค่ะ อย่าให้โดนแสงแดดนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาร้อนนะคะ รากเขาจะไม่ ไม่งอกนะคะ ให้เอาไว้ในที่ร่ม ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกดาวเรืองแบบไม่ต้องใช้เมล็ดนะคะ นี่ค่ะดินที่ยายปาน ผสมเอาไว้แล้วนะคะ จะเป็นดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็ ใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ใช้ปุ๋ยคอก ขุดหลุมปลูกทำปกติของเราค่ะยายปางก็เตรียมไว้แล้วแหละ ทำง่ายๆ นี่นะคะ เอาลงไปเลย อย่าแรงนะคะ ก็เอาวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาดินกบ ดินกบ ค่ะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ เดี๋ยวรากก็จะขาดได้ค่ะ เพราะว่าราก เขาไม่ได้เจริญเติบโตกับดินนะคะ เขาก็จะ เบาหน่อยนะคะ เดี๋ยวยายปานจะเอาดินใส่รอบๆก่อน เพราะว่าตรงโคนเขานี่ยังไม่พ้นราก ดาวเรืองนะคะ เขาปลูกง่ายค่ะ ใช้ดินร่วนซุยนี่แหละค่ะ ปลูกนะคะ นี่ค่ะ ปลูกง่ายๆ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วยายปานจะพามาดูต้นที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาออกดอก ปลูกใส่กระถางไว้อย่างนี้นะคะยายปานก็ เอา แช่น้ำไว้อย่างนี้นะคะ ต้นนี้ นะคะก็กำลังออกดอกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ออกดอก นะคะเขาก็ ต้นใหญ่ แล้วนะคะ กระถางนี้ออกดอกแล้วค่ะ ยอดของเขานี่แหละค่ะ มา แช่น้ำเอาไว้นะคะ มาแช่น้ำเอาไว้แบบนี้ แล้วเราก็เอาพอรากงอกก็เอาลงปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็มีดอกเหมือนกันนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะปลูกดาวเรืองแบบเราไม่ต้องใช้เมล็ดเพาะนะคะ ใช้ยอดของเขานี่แหละค่ะ ต่อมานะคะยายปานจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ใส่ไปครึ่งฝานะคะ ยายปานก็จะมาใช้รดกับ ต้นดาวเรืองของยายปานนะคะ ที่ปลูกอยู่ในกระถาง ใช้รดกับพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาจะเร่งรากได้อย่างดี เร่งเขียว ใบเขียวงามเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ ส่วนต้นนี้เราก็รดได้เหมือนกันนะคะ ดาวเรืองนะคะเขาก็ชอบแดดเหมือนกันค่ะ พอติดแล้วนะคะ เราถึงค่อยเอาออกแดดค่ะ ใบไม่สวยเด็ดออก นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ